ซื่อสัตย์กับคนรักเพียงหนึ่งคนดีกว่าดิ้นรนจนไม่เหลือใคร บางทีเราเจอคนที่ใช่อยู่แล้วแต่เรายังตามหาคนที่ดีที่สุดฉะนั้นเราก็เลยจะไม่มีวันหยุดสุดท้ายไม่เหลือใคร
คือไม่หยุดสักทีไง
ใช่
ต้องหยุดได้แล้วถ้าเจอคนที่ใช่
ใช่เราจะแบบรัก non-stop ไม่ได้
ไม่ได้บางทีวันนี้แขกรับเชิญเราอาจจะมีประสบการณ์ก็ได้ที่จะ
แขกรับเชิญมีผู้ชายสองมีโอกาสที่เราอาจจะพบรักในรายการ
ส่วนอีกคู่หนึ่งล่ะเป็น
ปล่อยทิ้งขว้างเลย เป็นผู้หญิงเอาไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่นุ้ยอาจจะมีโอกาสพบรักในรายการก็ได้ไง
ค่ะ
จ้าจ๋าปล่อยพี่ไปเถอะ พี่นึกถึงพี่จิ๊บเลยตอนเนี้ย
ฟ้าผ่าเลยนะแนะนำแขกรับเชิญของเราดีกว่านะคะคู่แรกต้องบอกเลยว่าเขาเคยมาแล้วแล้วเขาตอบถูกแต่ข้อแรกยันข้อสุดท้าย จ้าจ๋าและพี่เอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีโอกาสวันนี้พี่เอิร์ธมีโอกาส
มาถูกคู่มากๆ
ถูกเลย
ใช่เลย
ไปอีกคู่หนึ่งบ้างนะคะคุณฟิล์มและน้องเอียงค่ะ
สวัสดีครับ เสียงดังมากเกรียวกราว
แม่
พี่เอิร์ธคะฟังเสียงก็รู้แล้วใช่ไหมฮะว่ากลับบ้านได้เลย
แข่งก่อนสเปคสาวๆอ่ะคุณฟิล์มก่อนสเปคสาวๆคุณเป็นยังไงคะ
คือถ้าปัจจุบันไม่ค่อยมีสเปคอะชอบคนทำงานชอบคนแบบ look แบบ business มากกว่าแต่ว่าก่อนที่เขาสวยหมวยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
ไม่มีถ้าแต่ก่อนอาจจะมีสเปคแบบนั้นเอียงล่ะสเปคของเอียงเป็นยังไง
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมขอแค่ว่าเป็นที่ปรึกษาได้ก็พอบางทีเราคิดอะไรไม่ออกเราอยากจะหันไปหาคนที่เชื่อใจได้อย่างเงี้ยครับอยากให้มีคนนั้นอยู่ข้างๆมากกว่า
ก็ต้องผู้หญิงรุ่นใหญ่อีกแหละ
ใช่มีอายุนิดนึง
มีอายุ
ตายตาย ที่ใส่เป็นชุดขาวๆอะไรจุดปะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ต้มหูสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
เรามีคู่แข่งและเรื่องเงินตอนนี้เราตึงด้วยเราสู้ไม่ได้
แล้วไม่ได้คู่แข่งหัวใจอย่างเดียวคู่แข่งด้านอายุด้วยอ่ะ
โอ้โห เอ๊ะนุ้ยเขาชอบรุ่นใหญ่ไงเขาชอบรุ่นใหญ่
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี